สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้โชคดีจริงๆเลยค่ะ ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 16-31 ตุลาคม 2565 นี้ มีแต่สิ่งดีๆจริงๆค่ะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ หมอสับสดๆ แล้วก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือว่าตั้งใจดูคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะว่า 16-31 ตุลาคมนี้นะ ไพ่ที่คุณได้เป็นเรื่องของการเงินการทองทั้งนั้นเลยนะ มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะได้เงินได้ทองนะ ไพ่ขึ้นพลังงานเนี่ยบางคนคาดหวังในเรื่องของการเงินนะ อยากจะมีการเงินที่ดีนะ อยากจะหางาน หรือว่าอยากจะมีโอกาสทางการเงิน หรือบางคนหวังโชคหวังลาภหวังโชคจากการเสี่ยงโชคนะ หวังโชคลาภจากการทำงาน หวังโบนัส หวังเงินเดือนอะไรที่สูงขึ้น หวังสิ่งดีๆนะต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้สิ่งนั้นจริงๆนะไพ่ขึ้นพลังงานในเรื่องของการเงิน นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะสมหวังแล้วก็สำเร็จในเรื่องของการเงินนะ การเงินที่คุณจะได้ต้องบอกคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ไม่ใช่การเงินธรรมดาที่แบบแค่เล็กๆน้อยๆนะ มีโอกาสว่าจะเป็นเงินที่ค่อนข้างมีมากมายมหาศาลที่สามารถเลี้ยงดูได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้นะ ในเรื่องของการงานใครหวังนะ ใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะได้งานนะ ได้งานที่ต้องบอกว่าบางคนหวังเงินเดือนที่สูงขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้เงินเดือนสูงมากขึ้นกว่าเดิมนะ ใครหวังงานเพื่อที่จะหาเงินหาทองให้กับครอบครัวดูแลครอบครัว มีเกณฑ์หรือมีโอกาสที่จะได้ตามที่หวังเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยสำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าจะมีคนเข้ามาและต้องบอกว่าที่สำคัญคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยนะคะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ดูเหมือนว่าความชัดเจนจะมาเยือนแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มีโอกาสมีความชัดเจนเข้ามาในชีวิตนะ มีโอกาสที่ความรักนะคะความ สมหวังเนาะจะเกิดขึ้นกับคุณ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะ 16-31 ตุลาคมนี้ ชีวิตเบิกบานแฮปปี้มีความสุขมากๆ สุขกายสบายใจนะ แล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตครอบครัวหรือชีวิตความรักอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยนะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรมันถูกอกถูกใจกันไปหมด มันแฮปปี้มันดีด้ามันมีความสุขนะ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวบางคนอาจจะได้เดินทางในเรื่องของการงาน ได้เงินมาเพิ่มด้วยส่วนบางคนนะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนกับครอบครัวหรือคนรักทำให้ความรักความรู้สึกดีๆความอบอุ่นในหัวใจดีมากๆเลยในช่วงนี้นะคะยินดีด้วยนะ